สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับโตโตสคุยกับประชาชนนะครับ ภาคพิเศษ นะครับ ซึ่ง วันนี้ผมก็อยู่ลอนดอนไอ <laughs> ไม่ใช่ มันเป็นภาพพลังเฉยๆนะครับ ผมอยู่โรงแรมฮักลำปางนะครับ ผมมาถ่ายทำรายการนอกสถานที่นะครับ ผมอยู่โรงแรมฮักลำปาง นะครับ ในเขตเทศบาลนครลำปางนะครับ ก็วันนี้ครับตรงกับวันเสาร์ที่ 2 เมษายนนะครับ 2022 2 เยอะเหลือเกินนะครับ2ถึง4ตัวและเป็นตรงกับเดือน 4 ด้วย นะครับ มงคลสุดๆนะครับ2 4 ตัวแล้วตรงกับเดือน 4พอดี เมษายนเป็นเดือน 4 นะครับ ก็ วันนี้ครับเราจะมา รีวิวลำปางกับแพร่กัน นะครับ แต่ผมจะเอาเฉพาะสถานที่ที่ผมไปเท่านั้นนะ ว่าไปที่ไหนบ้าง นะครับลำปางผมไปแค่ที่เดียวครับ ซึ่งวันนี้ฝนตกนะฝนตกคงจะทราบกันอยู่แหละ นะครับ ก็ ตอนกลางคืนเลยค่อนข้างเงียบเหงานิดนึง นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับรีวิวให้ฟัง ก็มีลำปาง นะครับ ไปวัดพระธาตุดอยพระชาน ซึ่งเมื่อก่อนจะเป็นพระพุทธรูปเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วมันวิวที่ค่อนข้างจะสวยงามเพราะมันอยู่บนดอย แต่ตอนนี้ครับมันมีไฮไลท์แล้วมันมีพระไดบุสึ นะครับ เป็นพระ ของญี่ปุ่นเป็นพระสไตล์ญี่ปุ่นนะครับขออภัย โอเค ก็ สวยนะ ถ้าและลองไปดูสักครั้งหนึ่งแล้วจะรู้สึกได้ว่าได้ feel เหมือนไปญี่ปุ่นจริงๆ เพราะเหมือนมากๆ มี ติดขอพรระคงระฆังอะไรด้วยนะครับ แต่เรื่องของเรื่องคือ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถและเดินทางสักนิดหนึ่ง ถ้าวันธรรมดาเห็นบอกว่าเขาให้ขับขึ้นไปเองได้ ขึ้นไปบนดอยเองได้ แต่พอเป็น วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย นะครับ เขาจะ อาจจะต้องให้ ไปขึ้นรถนะครับสองแถวของทาง วัดพระธาตุดอยพระชาญนะครับ อ่าฮะโอเค นะครับ ก็ โอ้โหเกรงเนอะให้ภาพมันอยู่อย่างเงี้ย โอเค สวยสวยขึ้นไปครับ ลองไปดูแล้วมีดอยพระรีเฟรชด้วยนะครับ ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน นะครับ ชั้นบนมีโทโทโร่ด้วย นะครับ ถ้าเด็กๆคุณหนูๆเนี่ยน่าจะชอบแน่ นะครับ เป็นตัวการ์ตูนญี่ปุ่น น่ารักน่ารัก นะครับ แล้วก็ ยังไงก็ไม่ควรพลาด ดีดีวันไปค่อนข้างดีครับ แดดไม่มีเลยสบายมาก นะครับ ส่วนทางฝั่งของแพร่ผมไปถึง 5 แห่ง นะครับ แต่อยู่ในอำเภอลองทั้งหมด นะครับ ไม่ได้เข้าตัวเมืองนะ ไปแค่อำเภอลองเท่านั้น นะครับ แต่ที่เที่ยว 5 แห่งนี้ก็คือเป็นที่ที่สำคัญสำคัญและเด็ดๆทั้งนั้น นะครับ ในลองมี 3 ที่ นะครับ ก็คือ ในตัวเมืองก่อน เขตตลาดเนี่ยชุมชน จะมีร้านถ่ายรูป ฉลองศิลป์เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับร้านถ่ายรูปฉลองศิลป์จะมี รูปนางสาวไทยอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยแล้วก็มี ภาพวาดสวยๆเลยถ้าภาพถ่ายสมัยก่อนใช้ฟิล์มสีอักฟ้าบ้างฟิล์มสีโกดักบ้างอะไรเงี้ย สวยๆแต่ผมพูดเยอะมากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวจะ แบบว่าอุ๊ยรู้หมดแล้วไม่ไปก็ได้ ไปเถอะครับ ไปดีกว่ารับรองว่า คุณได้เห็นของจริงแล้วจะได้พอได้ฟังผมแล้วคุณรู้สึกว่าเออจริงด้วยเออสวยจริงสวยจริงเออทีหลังต้องไปอีกให้ได้อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น วัดศรีดอนคำ นะครับซึ่งมีตำนาน แป้ แห่ระเบิด นะครับแพร่แห่ระเบิดนั่นเองนะครับก็จะมีเหมือนกับว่าเป็น ลูกระเบิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นจำลองมานะครับ ใช่ๆยังไงก็ แวะให้ได้เช่นเดียวกันนะครับมีพระเจ้าพระโต้นะครับเป็นพระพุทธรูปที่ทรงไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็มีพระนางจามเทวีด้วย นะครับยังไงก็ ไม่ควรพลาดอีกเช่นเดียวกันนะครับ และพอหลุดเมืองมานิดนึงอยู่ประมาณโรงพยาบาลรองเลยไปนิดเดียว ก็เป็นโกมลผ้าโบราณเป็นพิพิธภัณฑ์ของคุณโกมล พันธิชพันธ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกับร้านถ่ายรูปฉลองศิลป์นั่นหมายถึงว่าพอติดต่อแกปุ๊บ อาจจะได้ไปเที่ยวถึง2ที่ นะครับทั้งโกมลผ้าโบราณแล้วก็ร้านถ่ายรูปฉลองศิลป์กันเลยทีเดียว นะครับถือว่าคุ้มเลยนะครับแล้วเข้าฟรีทั้งคู่ด้วยนะ ไม่เสียตังค์สักบาทยกเว้นว่าอยากจะซื้อของที่ระลึกอะไรจากทางพิพิธภัณฑ์หรือทางร้านอะไรก็ว่ากันไป นะครับอันนี้คงอยู่ที่แล้วแต่ศรัทธาของท่าน นะครับแล้วก็ต่อไป ไปกันที่บ้านปินบ้างมี2ที่นะครับหลักๆที่ผมจะนำเสนอนะ ก็คือ ร้านกาแฟแห่ระเบิดนะครับผมของอาจารย์เชษฐาสุวรรณสา นะครับผมหรือพี่เชษฐานั่นเอง นะครับก็ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมไปดูทาง Spirit of Asia ได้ นะครับแกมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังเยอะมากๆนะครับเกี่ยวกับเมืองแพร่เนี่ยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะและร้าน ข้างๆแกก็นอกจากมีกาแฟแห่ระเบิดแล้วเนี่ยยังมีร้านข้าวซอย ก๋วยเตี๋ยวอะไรให้กินเยอะมากๆสลิดดก นะครับประมาณนี้ นะชื่อประมาณนี้นะอยากรู้ความหมายอะไรไปหาเอาเอง นะครับผมไม่บอก แล้วก็ หลุดออกมา อีกนิดเดียวครับประมาณกิโล ครึ่ง ก็ถึงสถานีรถไฟบ้านปินนะครับสถานีรถไฟแห่งเดียวในประเทศไทยที่ มีตึกในสถาปัตยกรรมเป็นรูปแบบทรง Bavarian Frame House นะครับสวยงามมากๆเป็นแบบเหมือนขีด ตัวตัด เหมือนตัว X อะไรอย่างเงี้ย สวยๆนะครับ ซึ่งรับรองว่าใครไปต้องชอบแน่นอนนะครับ และอย่าลืมมาเที่ยวมาแอ่วลำปางกับแพร่นะครับ กันมาแอ่วลำปางกับแป้กันเนอนะครับ มากันนักๆนะครับ มาแล้วมาแหมได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ผมก็คุยกันพอปากหอมคอเนอะนะครับ กับโตโต้คุยกับประชาชนภาคพิเศษวันนี้ 7 นาทีเต็มนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรีวิวลำปางกับแพร่หมดแล้วครับ รอบหน้าเป็นอะไรว่ากันอีกทีหนึ่งพบกันใหม่ได้วันอังคารนะครับสวัสดีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ